สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บ่ายนี้บ่ายนี้นะคะ ป้าอรก็เดินสำรวจนะคะสำรวจ ดูนะคะดู ต้นไม้ป้าอรนะคะเนาะ หมากฝรั่งฝรั่งเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้มะละกอนะคะคุณ เอฟ ซี มะละกอมะละกอมะละกอ ลูกไม่สวยนะคะคุณ เอฟ ซี แต่ หวานนะคะหวานนี่ค่ะ สุกคาต้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปเอามีดนะคะมาปาด หรือว่าจะบิดเอาเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี โอ้โหนะคะ นี่นะคะได้ โอ้ย โอ้ยตกเลยนะคะคุณ เอฟ ซี โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มะละกอสุกนะคะ ตกลงจากมือป้าอรเลยนี่ค่ะคุณ เอฟ ซี สุกนะคะเออไม่เป็นไรนะคะแข็งโกะเลยแข็งโกะเลย นี่ค่ะ ได้มะละกอสุกไปให้ย่าพากินแล้วเย็นนี้ สุกคาต้นนะคะสุกคาต้น นี่นะคะ ไม่สวยนะคะแต่ก็หวาน เพราะว่าเคยเอาไปกินแล้วนะคะลูกหนึ่งแล้ว ลูกสองลูกสามลุงเพชรก็เอาไปกินแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะอร่อย แต่ต้นนี้ก็ยังไม่สุกนะคะยังไม่สุก มะละกอมะละกอมะละกอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับฝรั่งเนี่ย เหลืออยู่ลูกเดียวนะคะ ดูสิคะคุณ เอฟ ซี ฝรั่งหายนะคะฝรั่งหายเนี่ย ไก่กินหรือว่าคนมาปิดไปกินเนาะเนาะทีนี้มีขโมยเข้าสวนป้าอรแล้วนะคะนี่ค่ะเห็นแต่ควันนะคะเนี่ย เนี่ยเห็นแต่ควันนะคะ เนี่ย เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะคะ จากฝรั่งนะคะต้นนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ ห้านะคะ ห้า หกลูกนี้นะคะเหลืออยู่ลูกเดียวนะคะคุณ เอฟ ซี มีคนเข้ามาสวนป้าอรแน่นอนเลยเนี่ยมีคนมาขโมยฝรั่งแน่นอนเลย เนี่ยปิดไปนะคะหรือว่าเป็นไก่นะคะเนี่ย แต่ดูดูแล้วนะคะพื้นนี่นะคะรู้สึกว่าจะมีรอยไก่นะคะ ป้าออนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะเกิดอะไรขึ้นเนาะกับต้นฝรั่งป้าออนนะคะ มีขโมยเข้ามาขโมยฝรั่งแล้ว กำลังลูกใหญ่ด้วยนะคะฝรั่งต้นนี้นะคะ หายไปนะคะหายไปแล้วนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสองนะคะหกลูกนะคะ หกลูก นี่ด้วยนะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็สอง สามสี่ หกลูกนะคะหายไปนะคะ วันนั้นยังเห็นเต็มต้นอยู่เลยนะคะถ่ายคุณ เอฟ ซี เห็นเห็นอยู่วันนั้นนะคะ โอ้ยหมักฝรั่งเฮียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดมากล้าลักเอาของป้าอ่อนเนาะมัน มีขี้ขโมยขี้ขโจรละบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงือดหลายเงือดหลาย อันนี้ก็เป็น แมงวันขี่แมงวันสงสัยป้าอ่อนสิได้ตัดถิ่มพ่อแม่พี่น้องนี่ บ่ฮอดอก บ่งามพ่อแม่พี่น้องอืม เนี่ยลูกอย่างนี้ป้าออนก็ยังไม่ได้ห่อนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ยพอห่อแล้วนะคะเนี่ย พอห่อแล้วป้าออนก็ยังไม่ได้ห่อ จะทำยังไงดีเนาะหมักฝรั่งหาย เกิดอะไรขึ้น อยู่ที่สวนป้าออนฝรั่งหาย ไม่ใช่ผักก็โดน ดึงไปกินหมดแล้วเหรอ ป้าออนคิดนะคะถ้าไม่ใช่คนขโมยก็จะเป็นไก่นะคะ ก็ภาวนานะคะภาวนาให้ไก่นะคะกิน ก็จะได้บุญได้กุศลนะคะคุณ เอฟ ซี ดูสิคะ ป้าออนนะคะกบโคนต้นฝรั่งหมดนะคะก็มีแต่รอยไก่นะคะนี่ค่ะ สังเกตได้เลยค่ะคุณ เอฟ ซี โน่นค่ะ มีแต่รอยไก่นะคะเขี่ย วันก่อนป้าออนก็เอาหญ้าแห้งนะคะกบโคน โคนต้นฝรั่งนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนด้วยนะคะ น้องหมาก็เดินตามหลังต้อยๆต้อยๆ เดี๋ยวพามาดูนะคะพามาดู ฝรั่งก็ ลูกดกนะคะลูกดกป้าออนก็ไม่มีเวลาเนาะค่ะเนาะที่จะมาห่อ ลูกดกอยู่นะคะลูกดกก็หลากหลายลูกที่ป้าออนไม่ได้ห่อ อันนี้ก็พอห่อแล้วแต่ลูกมันเป็นอย่างนี้นะคะ <coughs> ลูกมันเป็นอย่างนี้ป้าออนก็ไม่ห่อนะคะจะตัดทิ้งเอากรรไกรนะคะตัดทิ้งเลย ลูกไม่สวยนะคะคุณ เอฟ ซี เราก็ต้องคัดลูกสวยๆนะคะห่อ ลูกนี้เป็นยังไงมั่งเนาะโอ้เหลืองแล้วนะคะเหลืองแล้ว ลูกนี้เหลืองแล้วน่าทานนะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ก็อีกหน่อยก็พอห่อแล้ว ถ้าลูกไม่สวยป้าออนก็จะตัดทิ้งนะคะคุณ เอฟ ซี ลูกมันเป็นจุดๆเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับว่า ซิดาหมักซิดาเป็นโรคเนาะค่ะเนาะก็ต้องตัดทิ้งนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูอะไรป้าออนก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่เลยนะคะนี่ค่ะ กะละมังถังแตกนะคะหลังจากที่ให้เขานะคะ แอมเถียงนาให้นะคะนี่ค่ะ เถียงนาป้าออน วันนี้ช่างก็ไม่ได้มาทำนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดินมาเอามะละกอสุกก่อน ได้มะละกอสุกไปฝากยาพาแล้ว